ตะลึง เปิดราคาบัตรแฟนมีตติ้งครั้งแรกของ พีพีกฤษฏ์ สูงปรี๊ดแต่มัมหมีสู้ตาย เป็นอีกหนึ่งคน กระแสความปังไม่มีแผ่ว สำหรับ พีพีกฤษฏ์ อำนวยเดชกร หนึ่งในศิลปิน นักแสดงที่อายุน้อย แถมประสบความสำเร็จในชีวิตสุดๆ ไม่เพียงแต่โด่งดังทั่วเอเชียเท่านั้น แต่ฐานแฟนคลับของพีพียังขยายไประดับโลกซึ่งในตอนนี้ พีพีมีผลงานเพลงฮิต สาม ซิงเกิลแล้ว อาทิ It's Okay Not to Be Alright You Do It How You Like It และล่าสุด Fine Boy ยอดวิวก็ทะลุ สิบห้า ล้าน ล่าสุดก็มีข่าวดีออกมาให้แฟนคลับได้กรี๊ดกันอีกแล้ว เมื่อ พีพีได้ประกาศแฟนมีตติ้งครั้งแรก Lit and Glitter พี พี Krit The First Fan Meeting ซึ่งจะจัดในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ สยามพารากอน โดยราคาบัตรในครั้งนี้มัมหมี่ก็สู้ตาย เพราะราคาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท Lit and Glitter Package หกพันห้าร้อย บาท ห้าพันห้าร้อย บาท สี่พันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาท